สวัสดีครับอยู่กับผมบอย Excavator นะครับสวัสดีแฟนเพจ YouTube TikTok ด้วยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับพามาดูรถขุดนะครับตูดหม้อหุงข้าวนะครับ Cat สามสองหนึ่ง ดี กับงาน ทำคลองส่งน้ำนะครับ แต่ลึกมากนะคลองส่งน้ำ อันนี้ก็เดิน เดินลอกเลนออก จากพื้นคลอง เหมือนว่าทำแล้วรอบหนึ่งเหมือนมันสไลด์หรือเปล่านะ น่าจะมาแก้ตรงนี้นะสงสัยจะดินสไลด์ อาจจะแก้งานนะครับผม พอดินสไลด์เนี่ยก็ทำทำฐาน ทำฐานยึด ยึดเอาไว้นะฮะ สงสัยดินพื้นนี้ตรงแถวๆนี้นี่น่าจะ ไม่แข็งนะครับ สไลด์ โอ้เหล็ก บรรยากาศร้อนมากนะครับผมอยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับผมបាទជម្រាបសួរបងប្អូនតាមបណ្ដាញសង្គម TikTok ហើយនិង YouTube Fanpage ទាំងអស់គ្នាបាទមកនៅខ្មែរបាទនៅបឹងកពីងពួយបាទ พี เอส น้ำหนักตัวนี้น่าจะประมาณน่าจะประมาณสิบเก้าตันยี่สิบตันเนี่ยแหละใหญ่นะฮะแต่ว่ามันมันมันตัวก็สั้น <laughs> เก่านอกญี่ปุ่นหรือเปล่า แคทแคทญี่ปุ่น ตูดมองข้าว แหมตีสโลปไปด้วยอ๋อตรงนี้ยังไม่ได้เทนะฮะตรงนี้ น่าจะแตกร้าวนะครับ แตกเรามาแบบแก้ไขใหม่ น่าจะเป็นลักษณะแบบนั้น เพราะว่าเหมือนทำมาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ดินสไลด์เกิดมันถล่มหรือว่าอะไรก็แก้งาน ไม่แน่ใจ สุดบูมอ่ะ